ผิดผี ผิดครู เรื่องเล่าตำนานเรื่องนี้ เป็นเรื่องเล่าของคนที่ได้ร่ำเรียนไสยเวทชั้นสูงแล้วไม่ปฏิบัติตามกฎข้อห้ามของครูบาอาจารย์ ทำให้สิ่งชั่วร้ายเหล่านั้นย้อนกลับเข้ามาหาตัวเองจนได้พบกับผลลัพธ์อันน่าสะพรึงกลัว เรื่องเล่าเรื่องนี้ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตาใสและตาแม้น ทั้งสองคนนั้นเป็นคนที่ชอบฝึกจิตสมาธิ เพราะบวชเรียนมาด้วยกันจนสนิทกัน หลังจากที่ทั้งสองได้สึกมาแล้วก็ยังคบหากันอยู่ และยังคงไปมาหาสู่กันตามภาษาเพื่อน นอกจากจะฝึกจิตสมาธิแล้วทั้งสองคนยังชอบร่ำเรียนไสยเวท ทั้งตาใสและตาแม้นทั้งสองคนนั้น จึงได้ไปฝากตัวเป็นลูกศิษย์หมอผีเฒ่าคนหนึ่ง ซึ่งเป็นชาวเผ่าที่อยู่ในบ้านป่า แต่หมอผีคนนี้ มาเปิดตำหนักอยู่ในเมือง โดยการร่ำเรียนวิชาจากหมอผีเฒ่าผู้นี้นั้น มีกฎเหล็กอยู่ที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ก็คือว่า ห้ามทั้งสองคนนั้น มีเพศสัมพันธ์กับหญิงสาวอื่นนอกจากเมียของตัวเองเป็นอันขาด และหากไม่ปฏิบัติตามแล้วล่ะก็อาจจะพบเจอกับเรื่องราวสุดสยอง ทั้งตาใสและตาแม้นก็ต่างตบปากรับคำกันเป็นอย่างดี แม้หมอผีเฒ่าผู้นี้จะมาเปิดตำหนักในเขตเมือง แต่เขาเองนั้นก็มักจะกลับไปที่หมู่บ้านกลางป่าอยู่เสมอ ซึ่งตอนที่เดินทางกลับไปที่หมู่บ้านนั้นหมอผีเฒ่า ก็ไม่ได้อนุญาตให้ตาใสและตาแมนติดตามไป เพราะก็เกรงว่า ทั้งสองคนนี้นั้น อาจจะไปทำอะไร ที่ผิดผีผิดครูเข้าให้ ในสถานที่แห่งนั้นซึ่งมันก็อาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ หลังจากที่ได้ร่ำเรียนวิชามาราวๆ2 ปี ทั้งตาใสและตาแมนก็เริ่มมีวิชาติดตัวกันพอสมควร ตาใสนั้นเป็นคนที่ทะเยอทะยานชอบชิงดีชิงเด่น และพยายามที่จะเหนือกว่าตาแมน แม้ว่าจะเป็นเพื่อนกัน แต่ตาใสนั้น ก็มองว่าตาแมน คล้ายจะเป็นลูกไล่ของแกไกลๆและคิดว่าตนเองนั้น มีวิชาอาคมที่กล้าแข็งกว่า จึงยกตนข่มตาแมนอยู่บ่อยๆและมีอยู่ครั้งหนึ่งที่หมอผีเฒ่าจะเดินทางกลับไปที่หมู่บ้าน ตาใสซึ่งในตอนนั้นก็ถือว่าเป็นศิษย์เอกเพราะได้ร่ำเรียนวิชาจนช่ำชองมากที่สุด ก็ได้อ้อนวอนขอร้องที่จะติดตามไปยังหมู่บ้านป่าต้นกำเนิดวิชาอาคมของอาจารย์ โดยตาใสนั้นคาดหวังเอาไว้ว่า เมื่อไปถึงถิ่นนั้น อาจารย์อาจจะถ่ายทอดเคล็ดลับวิชาให้ ซึ่งตนนั้นจะได้เรียนเพียงแต่ผู้เดียว และก็อาจจะได้ของดีหรือของอาคมคลังติดไม้ติดมือกลับมาที่บ้าน ในครั้งนั้นหมอผีเฒ่า ได้อนุญาตให้ตาใส ได้ติดตามไปด้วยเพราะค่อนข้างไว้เนื้อไว้ใจ หมอผีเฒ่า จึงได้ให้ตาแม้นอยู่เฝ้าตำหนักก่อนที่ตนนั้น จะออกเดินทางไปที่หมู่บ้านกลางป่าพร้อมกับตาใส หมอผีเฒ่าและตาใสได้เข้าป่าไปรวมอาทิตย์แล้ว และแล้ววันนี้ผู้ที่ได้เดินทางกลับมาที่ตำหนักก่อนนั้นก็คือตาใส ตาใส ได้เข้ามาที่ตำหนักด้วยท่าทางที่เร่งรีบโดยไม่ได้สนใจตาแม้นที่ยืนอยู่ตรงนั้นเลย ตาใส รีบเข้าไปโกยเอาพวกเครื่องรางของขลังต่างๆของอาจารย์ที่ได้บูชาเอาไว้ใส่ย่ามทั้งหมดและกำลังจะหนีไป ตาแมนได้เห็นเพื่อนทำแบบนั้นจึงได้ถามออกไปด้วยความสงสัย เป็นอะไรของมึงวะไอ้ไสมึงไปทำอะไรมา แล้วมึงอ่ะทำไมต้องมาขโมยของอาจารย์แบบนี้ด้วยวะ ตาใสจึงได้หันกลับมาตอบด้วยท่าทางที่ดุดันอย่างไม่มีมิตรไมตรี มันเรื่องของกู อย่าเสือก นี่ถ้ากูไม่เห็นว่ามึงเป็นลูกน้องนะกูฆ่าปิดปากมึงไปแล้ว พูดจบตาใสก็สวดบริกรรมคาถาอะไรบางอย่าง ซึ่งคาถานั้น ก็ได้ทำให้ตาแมน ไม่สามารถที่จะขยับเขยื้อนร่างกายได้ ตาแมนนั้นสัมผัสได้ทันทีว่าตาใสในตอนนี้ มีวิชาอาคมที่แข็งกล้าขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเยอะจนเกือบจะเทียบเท่ากับอาจารย์หรือหมอผีเฒ่าแล้วด้วยซ้ำและที่แย่ไปกว่านั้นก็คือ ที่ร่างของตาใส มีไอของผีร้ายพวยพุ่งออกมา พร้อมกับมีกลิ่นสาบสางของซากศพติดตัวมาด้วย แต่รู้ไปมันก็เท่านั้น เพราะตาแมนก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ เขาโดนคาถาสะกดร่างเอาไว้ตาใส รีบเพ่นหนีไปจากตำหนักซึ่งก็เป็นเวลาพักใหญ่ ในตอนนั้น หมอผีเฒ่า ได้เดินทางกลับมาถึงตำหนักอย่างเร่งรีบ หมอผีเฒ่าได้คลายสะกดให้กับตาแมน และได้บอกว่าตาใสนั้นได้ไปทำผิดผีอยู่ที่หมู่บ้านกลางป่าเอาไว้ ซึ่งนอกจากจะผิดผีแล้ว มันก็ยังผิดครูสายวิชานี้อีกด้วย เพราะการมีเพศสัมพันธ์กับหญิงที่ไม่ใช่เมียของตนเองนั้น ถือว่าผิดครูอย่างร้ายแรง
ไอ้ห่าใส ไอ้เวรตะไล ทำกูซะแล้ว ตอนไปที่หมู่บ้านของกูมันดันไปเจอกับอีซูจา อีนี่มันก็เป็นผู้หญิงที่ร้านของหมู่บ้านของกูอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าพวกมันไปทำอีท่าไหนกัน มันถึงได้แอบลักลอบได้เสียกัน ซึ่งก็ถือว่ามันเป็นการผิดผี เพราะหมู่บ้านของกูนั้นน่ะ ผู้หญิง แม้จะสัมส่อนเพียงใดก็ตาม ต้องห้ามเสียตัว ให้กับคนเมือง ผีป่ามันจะลงโทษเอา ยิ่งอีสูจา มันรานอยู่ของมันแล้ว มันก็ยิ่งโดนผีป่าสาบเอาไว้ มันยิ่งไปกันใหญ่ ตอนนี้ อีซูจานี่ มันก็ถูกผีป่ากินร่างจนเน่าตายไปแล้ว แล้วไอ้ไสนี่กูว่าก็ไม่ต่างกันหรอกมันอาจจะแย่กว่าก็ได้
ตาแมนได้ฟังก็งงๆก่อนที่จะถามอาจารย์กลับไปว่ามันจะแย่ยังไงกันแน่ ถ้าไอ้ไสมันจะตายก็ถือว่าเป็นเวรกรรมของมันแล้วล่ะพ่อหมอ มันจะแย่อะไรกันอีกล่ะเนี่ย หมอผีเฒ่าจึงได้หันกลับมาตอบอย่างดุดัน
ก็แย่สิวะ ตอนมันออกจากป่ามา มีผีป่าเนี่ยสิงมันกลับมาด้วยตั้งหลายตัว ตอนที่ผีป่า กัดกินร่างของมันมาจากข้างใน วิชาของกู ก็ไม่สามารถคุ้มกันมันได้ คนที่อยู่ในสภาพแบบนี้ มันต้องกิน เลือด หรือเครื่องในตับไตไส้พุงของคนเป็นๆ ให้พวกผีป่าเหล่านี้มันได้อิ่ม มันจะได้ไม่กัดกินร่างของมันต่อ แล้วการที่มีผีป่าในร่างของมันนี่ ก็ไม่ใช่เรื่องแย่ไปซะทั้งหมดเพราะพลังของผีป่า มันจะส่งเสริม ให้พลังอาคมของมันนะ สูงขึ้นเป็นเท่าทวีคูณไปด้วย ตอนนี้มันคงมีวิชาอาคม พอๆกับกูแล้ว เรา ต้องหาตัวมันให้เจอ ก่อนที่มันจะออกล่าและกินคนเป็นอาหาร
พูดจบหมอผีเฒ่าก็ได้บริกรรมคาถาเพื่อค้นหาตำแหน่งของตาใสในทันที และก็สัมผัสได้ว่าตาใสนั้น มันกำลังจะล่าและกินคน หมอผีเฒ่าจึงได้พาตาแมนออกเดินทางไปตามล่าตาใสในทันที เมื่อทั้งคู่ได้ตามไปทัน ทั้งสองนั้นก็ได้เห็นตาใสกำลังจะจับเด็กผู้หญิงมากินตับ หมอผีเฒ่า จึงได้ยกมือขึ้นพนม และสวดบริกรรมคาถาในทันที เมื่อตาใสได้ยินเสียงสวดตาใสก็รีบหันกลับมา และเห็นหมอผีเฒ่า ตาใสนั้นจึงได้สวดบริกรรมคาถาขึ้นมาเช่นกัน เสียงสวดบริกรรมคาถานั้น มันต่างก็เรียกลมพายุกันโชกรุนแรง และเมื่อสวดไปเรื่อยๆร่างของตาใสนั้น ก็เริ่มมีกลุ่มควันสีดำออกมาปกคลุมไปทั่วร่าง ในขณะเดียวกัน หมอผีเฒ่า ก็ได้กระอักเลือดออกมา นั่นก็หมายความว่า พลังอาคมของทั้งคู่ สูสีกันมาก ทั้งคู่ ยังสวดบทคาถาต่อไปเรื่อยๆ แต่ร่างของตาใสนั้น จู่ๆมันก็เริ่มเน่าเปื่อยขึ้นเรื่อยๆ จนดูแล้ว สภาพนั้น มันเน่าไปทั่วทั้งร่างกาย หมอผีเฒ่าก็ยังคงกระอักเลือดออกมาอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่หมอผีเฒ่านั้น จะล้มลงไปบนพื้น เช่นเดียวกัน ร่างของตาใสที่เน่าเฟะและมีกลุ่มควันสีดำลอยล้อมก็ล้มลงไปนอนนิ่งอยู่บนพื้น ก่อนที่กลุ่มควันสีดำนั้น จะล่องลอยหายลับไป ตาแมน จึงได้รีบเข้าไปประคองร่างของอาจารย์และได้พยุงร่างของหมอผีเฒ่าเดินไปดูที่ร่างของตาใส หมอผีเฒ่าเห็นสภาพของตาใสในตอนนี้ ก็ได้บอกว่า หมอผีเฒ่านั้นใช้วิชา เร่งให้ตาใส ใช้อาคมเยอะๆ ผีป่ามันจะได้รีบกัดกินร่างของตาใสให้ไวขึ้น ทั้งหมอผีเฒ่า และตาแมนต่างก็จ้องมองร่างอันเน่าเปื่อยของตาใสอยู่พักใหญ่ ก่อนที่ร่างอันเน่าเปื่อยของตาใสนั้น จะค่อยๆสลายหายไปกับพื้นดิน หมอผีเฒ่า ได้บอกกับตาแมนว่า ยังดี ที่ตาใสมันยังไม่ทันจะได้กินคน เพราะหากมันได้กินคนเข้าไปแล้ว มันนั้น ก็จะกลายเป็นอสุรกายซึ่งกำจัดได้ยากมากกว่า เมื่อเหตุการณ์โดยรอบกลับสู่ปกติ ทั้งสองศิษย์และอาจารย์ จึงได้ประคองกันเดินทางกลับไปที่ตำหนัก และนี่ ก็เป็นจุดจบ ของคน ที่ผิดทั้งผีและผิดทั้งครูในเวลาเดียวกัน จนต้องมาพบจุดจบ อันสุดอนาถและน่าสยดสยองแบบนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ